ฉันทำกรรมเวรอะไรไว้นะต้องมาใช้ชีวิตกับแกแบบเนี้ย
อ๋อเขาเรียกทำบุญครับไม่ใช่ทำกรรมทำบุญร่วมกันมากกว่าถึงจะถูกคุณนายพูดผิดนะครับ ทานหน่อยดีกว่าครับกำลังไม่สบายเดี๋ยวจะยิ่งไม่สบายเข้าไปใหญ่ หอมนะครับ หอมมาก
โอ้ยร้อน
นะครับ กินก่อนก็ได้ครับ
แบ่งกัน ขอบใจมาก
เฮ้ย อย่าละเว้ย เฮ้ยอย่าละเว้ยไปดักทางโน้น เร็วเร็วดิ
คุณแม่หนีเร็ว หนีเร็ว
จอร์จเดี๋ยวก่อนช้าๆนี่เมื่อกี้นี้นะฉันว่าฉันได้ยินนายพูดภาษา Thai ชัดมากเลยนะจอร์จ
มาทางนี้ทางนี้
พูดไทย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ย
มาทางนี้ครับ
หยุดโอ๊ย ไม่งั้นจะให้ลูกน้องยิงจริงด้วยนะ
อยู่เฉย
จอร์จ เจ้าทำเจ๊แสบมากนะ หักหลังเจ๊แล้วยังมาขัดขวางเจ๊อีกเหรอ เจ๊เสียใจนะ เจ๊ให้อภัยจอร์จไม่ได้แล้ว
ผมว่า เราน่าจะคุยกันตกลงกันได้นะครับ
ไม่มีอะไรที่ต้องตกลงกันอีกต่อไปละ เฮ้ยดง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน ฟังผมก่อนถ้าผมตายแล้วจะได้อะไรเจ๊จะได้อะไรครับ
ก็ได้สะใจไงจอร์จ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสะใจกินไม่ได้นะครับสู้จับผมแทนคุณนายไป แล้วเรียกค่าไถ่จากผมพ่อผมรวยกว่าคุณนายมากๆพ่อผมจ่ายไม่อั้น US ดอลลาร์ เยอะมาก
น่าคิดนะครับเจ๊
ไม่ต้องยุ่งอะแก ไม่ต้องมาหลอกเจ๊เลยนะ จอร์จหลอกเจ๊ไม่ได้อีกต่อไปละ
ไม่ผมไม่ได้หลอกครับพ่อผมรวยจริงๆเจ๊ก็รู้
เฮ้ยดงมึงรอหาอะไรวะ
เจ๊ลองคิดดูลองคิดดู เจ๊ไม่จับผมก็ได้
เดี๋ยวเจ้าไอ้ตำรวจ วางอาวุธซะ
จอร์จ
มาช้ามาก ตำรวจมาช้ามาก
นี่จอร์จตำรวจจับเจ๊ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมนึกว่าจะไม่มาซะแล้วผมถ่วงเวลาไว้
ติดคุก
คุณนาย ไม่ใช่คุณนายคุณแม่ คุณแม่ปลอดภัยแล้วครับ คุณแม่ครับ
ไปคิด เกลียดจนเก็บไปฝัน ทรมานมันนานจนนอนละเมอรู้ว่ามาจากดาวดวงไหน ยิ่งห้ามก็ยิ่งทำ
ตื่นแล้วเหรอคะ เป็นไงบ้างคะแม่ ดีขึ้นหรือยัง ตัวเย็นขึ้นแล้วนะคะ
พอจอดล่ะ
ตื่นก็ถามหาถึงผมแล้วนะครับคุณแม่
แม่เนี่ยเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ว่านายพูดชัด
คุณนายต้องเอ็กซเรย์สมองแล้วครับ คุณนายสงสัยจะหกล้มครับ
บ้าเหรอ
มีแรงก่อนเถอะ เดี๋ยว
ผมจะพูดไม่ชัดจนกว่าผมจะได้แต่งงานกับใครสักคนครับคุณแม่
งั้นก็พูดไม่ชัดต่อไปละกัน
อยู่น้ำ ขอน้ำกินหน่อย
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอาให้เองครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ
เล่น
ห้องนี้ครับ
เยาะเย้ยกันหรือไง
เปล่า ผมมาเยี่ยมในฐานะสามีของเจ๊
ใจไม่จะเป็น
ผมทำอะไรอ่ะ ผมยินดีรับผิดชอบนะ ถ้าเจ๊คลอดลูกเมื่อไหร่อ่ะผมจะรับเลี้ยงแกเอง
ต้อง หลอก ไม่ท้องหน่อย เฮ้ยฉันได้แค่อยากจะหนีไปอยู่ประเทศอเมริกัน รู้ไว้ซะ
อเมริกา
อะไรไม่ใช่บอกอเมริกัน ยุ่งจริง
แต่ถึงแม้เจ๊ไม่ได้ท้องอะนะ ผมก็ยินดีรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำลงไปนะ ตั้งแต่เจ๊หนีไปอ่ะ ผมอะคิดถึงเจ๊ทุกคืนเลย
แล้วกลางวันน่ะ
กลางวันก็เราสองคนยัง ก็ ผมคิดถึงเจ๊ทุกวันทุกคืนเลย
บ้า
น่ารักนี่
ร้อนนะ
จ้าจะรอจ้า
กลับมาเถอะว่าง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 